หลังจากประกอบ อุปกรณ์ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการ แว็กน้ำยาแล้วก็เติมน้ำยา แต่ตอนนี้เราไม่มีเครื่องแว็กแล้วก็ไม่มีเกจ เราจะทำกันยังไง เราก็จะใช้วิธีการที่เรียกว่า เอาน้ำยาแอร์ไปดัน อากาศภายในออกมา ซึ่งตามหลักของการแว็ก การแว็กก็คือการทำให้เกิดสูญญากาศ แล้วก็ดึงเอาพวก อากาศภายในที่เป็นเหมือนกับอากาศภายภายนอกที่เป็นบรรยากาศ ออกมาให้หมด แล้วก็ดึงความชื้นออกมาด้วยบางส่วน ธรรมดาแล้วเขาจะแว็กเขาจะใช้น้ำยา เขาจะใช้เวลาแว็กประมาณ สักห้านาทีก่อน เพื่อให้ในระบบติดลบไปอยู่ที่สามสิบ จากนั้นก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีเพื่อดูว่า ระบบที่ต่อไว้มีรั่วหรือเปล่า ถ้ารั่วเนี่ยเข็มเกจก็จะตีมาที่ศูนย์ไม่ติดลบ นั่นแสดงว่ารั่วจะต้องไปแก้ไขระบบใหม่ แต่ถ้ามันไม่รั่ว สักสิบนาทีมันยังติดลบสามสิบอยู่เนี่ย แสดงว่า ระบบที่ต่อไว้ไม่รั่ว จากนั้นเขาจะทำการแว็กต่ออีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แว็กไปเรื่อยๆ แต่เวลาร้านแอร์ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่แว็ก สามสิบถึงสี่สิบ นาที แต่เราไม่มีอุปกรณ์ทำอย่างนั้น เราก็ใช้วิธีการใช้น้ำยาแอร์ใหม่ ไปดันน้ำยาแอร์เก่าออก วิธีการก็คือเราจะปล่อยน้ำยา เข้าไปสู่ด้าน low น้ำยาก็จะวิ่งไปเข้าระบบ ดันออกมาทั้งสองด้านไปออกด้าน high เราจะใช้วิธีนี้ดันประมาณ ห้า นาที เพื่อไล่บรรยากาศภายในออกมาให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลย เปิดระบบแล้วก็เปิดน้ำยาแอร์เข้าไป จากนั้นก็ระบายแรงดันออก
จะได้แรงดันสูงขึ้นนะครับ เพื่อไขระบายแรงดันมากเกินไปเดี๋ยวมันรั่วนะครับ ใช่ไหมคุณพ่อครับ นะ ดูสิ ผมไม่ได้พูดเลย คุณพ่อมันไม่เห็นกระป๋องอ่ะ
อืม
ทำไมมันถึงไม่เห็นกระป๋อง อ๋อเห็นอยู่ มือคุณพ่อไปบังทำไม
อืม
คุณพ่อปิดระบบแล้วเหรอ เหรอคุณพ่อ
เปิดก่อน เปิดให้สุดก่อน อ่า อีกทีหนึ่ง
ก็เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันรั่วใช่ไหม
ไม่รั่ว พ่อทำให้มันรั่วลูก
แต่ตอนนี้ไม่รั่วแล้วใช่ไหม
อืม
เราจะได้รู้ไงว่ามันไหลหรือไม่ใช่ไหมใช่ไหมคุณพ่อ คุณพ่อ เราจะได้รู้ไงว่าเรา มันทำลายงานไหม ใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ แรงดันเบามากเลย
เมื่อกี้นี้แรงดันแรงมากเลย คุณพ่อหรือว่าคุณพ่อไข่เยอะไงแรงดันมาเลยมาก ใช่ไหมคุณพ่อ เราก็เลยรั่วใช่ไหม ใช่ไหมครับ
โอเค
ได้แล้ว ได้แล้วก็จบคลิปแล้วนะสิ
อย่างอย่าง
อ้าว แล้วก็ไปทำอะไร
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการเติมน้ำยาแอร์ เติมน้ำยาแอร์เราจะดูรู้ได้ไงว่ามันเต็มหรือยังให้มาดูที่ตาแมวนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีฟองอากาศ แสดงว่าน้ำยาแอร์เต็มระบบแล้ว ถ้ามันไม่มีฟองอากาศปุ๊บก็ให้ปิดการเติมทันที แล้วก็ ดูดูทุกครั้งที่มีคอมแอร์มัน ต่อนะครับ ว่าน้ำยาแอร์มันเต็มไหมก็คือดูว่ามีฟองหรือเปล่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกเราต้องไปสตาร์ทรถก่อน แล้วก็เปิดแอร์ไว้ จากนั้น ในระบบจะไม่มีน้ำยาแอร์นะครับ แต่ว่า เราจะทำการอัดน้ำยาเข้าไป เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้
แบตเตอรี่ใช้งานได้ไหมเนี่ยดู
คอมแอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ น้ำยาแอร์เริ่มไหลเข้าระบบ
ยังต้องรอให้ใช่ไหมคุณพ่อ
อืม
รอประมาณกี่นาทีครับ ประมาณกี่นาที
ไม่รู้ลูกดูตาแมวก่อน ดูตาแมวไปเรื่อยๆครับ
จะได้รู้ใช่ไหมคุณพ่อ
มาดูฝั่งนี้อย่าไปจับ เออ อย่ากวนพ่อเอ๊ะ
ก็จะปรับด้านที่คุณพ่อต้องการอยู่เนี่ย โอเค โอเคนี่แหละ โอ้
โอเคครับ น้ำยาแอร์กระป๋องนี้หมดแล้วนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนกระป๋อง จริงกระป๋องนี้มันมีอยู่นิดเดียวเองประมาณเท่านี้เองนะครับ ต้องเปลี่ยนกระป๋องก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์ยังไม่เต็มนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ยังไม่ตัด ยังจับอยู่ ส่วนที่ตาแมวก็ยังเป็นฟองขาวอยู่ เมื่อกี้ผมไขยังเนี่ย ยังไม่ได้ไขปะโถ โอเคครับ ไปแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ขาวเริ่มเริ่มใกล้หายไปแล้วครับ
คุณพ่อ สตรอเบอรี่คุณพ่อว่าดีแบบนี้ คุณพ่อ
ครับ
เฮ้ย พ่อ โอ้เนี่ย
เดี๋ยวลูกใกล้แล้วลูก
พ่อคุณพ่อจับเวลาแค่สิบเจ็ดนาทีใช่ไหม ใช่ไหม
หืม
ทำไมมันทับสิบเจ็ดห้าสามอ่ะ มันต่อใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ
โอ้โห กดแล้วคุณพ่อ อ๋อให้มันไหลใช่ไหม โอเค เขารู้แน่เลย คุณพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ
ครับ
พลังงานอ่ะ คุณพ่อพลังงานแบตเตอรี่อ่ะคุณพ่อ คุณพ่อพ่อขอ
อ่าตอนนี้ไม่มีฟองแล้วนะครับ
พ่อไปตรวจสอบว่าข้างในเย็นไหม
ก็รอให้ คอมแอร์ตัดก่อน
คุณพ่อ พ่อขอไปตรวจสอบข้างในว่ามันเย็นไหมแค่นั้น
เหรอ
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์ได้เต็มระบบแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ตอนที่คอมแอร์ต่อแล้วก็ตัด มันจะไม่มีฟองเกิดขึ้น จะเป็นสีใสตลอด ถ้ามันใสครั้งแรกไม่มีฟองเราก็หยุดเลยนะครับ ไม่ต้องเติมแล้ว จะดูที่ตาแมวไม่รู้กล้องจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้คอมแอร์ตัดอยู่ ตอนนี้ต่อแล้วครับ ในห้องโดยสารก็เย็นเฉียบแล้วครับ
เลยต้องมากินแมว นี่คือชื่อแบบ แค่ทำที่
โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าเรามีเกจในการวัด ความดันของท่อ low และท่อ high ถ้าเกิดว่าวัดแล้วเข็มเกจสวิงสวิงไปมาแบบเร็วๆครับ อย่างเงี้ยฮะ ก็แสดงว่า มีอากาศอยู่ในระบบ เนื่องจากอากาศมันยุบตัวได้แล้วก็ขยายตัวได้ จะทำให้เกจสวิงไปมา แต่ถ้าเป็นน้ำยาแอร์พวกนี้มันจะไม่สวิงและเข็มจะนิ่งฝั่ง low ฝั่ง high นะครับ ถือว่าวันนี้ก็หวังว่าจะ เป็นความรู้แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวก็ขอ จบคลิปนี้เท่านี้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไร สงสัยว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็สามารถเม้นเม้นข้างล่างได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้คำตอบในภายหลัง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
เริ่มสิพี่เพชรไอ้ตาได้ยังของใคร ของใครเจนี่เจไปนี่เจนี่เตอร์ลบจะทำแกแกทำด้วยจังเจนี่เตอร์ จะมีแบบอุ้ย แอล